Welcome to PPM Channel
Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะพบกับมุมกระบองค่ะหยุด
สวัสดีครับทุกคน
อย่าเพิ่งไปเราจะไม่เป็นการเสียเวลาจะพูดเร็วๆนะคะจะพูดเร็วๆนะคะทุกคนวันนี้เห็นไหมเสื้อคู่
เสื้อคู่
เสื้อคู่แต่ไม่ได้คู่กันนะ
<laughs> อะไรวะ
อะไร
อะไรวะ
เสื้อนี้นะคะของ Sex Machine Gun นั่นเองทุกคน
คอลเลกชันใหม่อีกแล้วครับผม Hidden World ครับ
ถูกต้อง
โลกที่ถูกซ่อนอยู่อะ
<laughs>
เยเคมันตรงกับคอนเซปต์ของเสื้อตัวนี้มาก เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือ inspire ของเสื้อตัวนี้มันคือ Cardi B กับ Offset เรื่องราวความรักของสองคนนี้ ความจริงก็คือเขาแบบเลิกกันทะเลาะกันเพราะว่าแบบว่านอกใจกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนแบบเขาก็เปรียบเทียบแบบลายล้อมด้วยแบบปีศาจแล้วก็มีแบบประตู
อืม อืม
อันนี้มันเป็นประตูนะมันไม่ใช่ปากฉลามนะ
นี่ ใช่
ตอนแรกคิดว่าเป็นปากฉลามเหมือนกันแบบเท่มาก
เขาเรียกว่าประตูฟันปีศาจ
คือชอบประตูอันนี้มาก คือมันแบบแม่งใหญ่มากทั้งเสื้อ แล้วก็ด้านหลังเหมือนจีซัสแต่ว่าเป็นปีศาจที่ถูกตรึงกางเขนเป็นพระเจ้าของเราปีศาจอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใครอยากได้นะคะไปที่เพจ Sex Machine กันนะคะ
ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้น่าจะหมดแล้วนะ
หมดแล้วขายดีมากมากจริง
ใครที่ชอบเสื้อ street ลายเยอะเท่ๆ สไตล์นี้ก็ไปติดตามเพจ Sex Machine กันไว้นะครับ เวลาเขาออกคอลเลกชันใหม่จะได้ไม่พลาดนะทุกคน
ถูกต้อง
ไปกดติดตามไว้กันนะครับ
โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามา reaction เพลงอะไรคะลิ้นติดไฟ
เพลงนี้ครับลิ้นติดไฟครับ
ตั้ง Bad Boy นั่นเองนะคะ
โอเค เดี๋ยวไปดู reaction ของเราก่อน แล้วก็ตามไป recap กันด้วยนะทุกคน
ไฟแดงเหรอปิ้นปิ้นเอ้ยไฟแดงวะเสียงแต่รถ
มีแอนิเมชัน
พี่ครับ ที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหม
ภาคเรือแข่ง
ใช่ ทำไมจ้างผมได้ไหมจ้างมึงคือผมไม่มีงานทำอ่ะพี่น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้เหรอโอเคยามาเลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยสนังลีขายหอยและยังไม่ขายหมียานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่ากันแพทย์หมอฉีดแก้เห็ดแก้ฝีเอาหูหมีมาใส่ในหูหมูหรือจะเอาหูหมูมาใส่ในหูหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่ในหูหมูแต่ถ้าไปผัดเผ็ดจะเป็นเห็ดหูหนู
โอ้ย สงสาร
โอ้
บนอากาศ
หมู
โห
เครื่องดาบปูนบกตึกตกหมึกหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นนึ่งหมึกละหมดมุงมุงละหมดครึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกกินทั้งเหงือกกินทั้งฟันกินทั้งฟาด
อันนี้เขาเอาคำแบบพวกที่อ่านยากๆมา
เออ
ฟัดฟัดกินฟาดฟัดใช้กันไว้โดมีอีกไหมนี่ ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงรอยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูชีซู
สวัสดีครับ
เออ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 
ชีชูชีชูสีซูชีชอบชีซูชีชูสีชายหลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้นี้หีบหีบหายเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบไหลหายเห็นหีบหีบนี้มา
โอ้โห
เฮ้ย
หาหมูเห็นหูหมาหูมานาหูหมีหูหมีเห็นหมูน้องเห็นหมูหันหูนี้หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหาย
สงสารหมูกับหมี
ประมาณนี้พี่เช็ดโด
หนูด้วย
สงสารตอนเขาอัดมากวะ
คืออย่างนี้เว้ยช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่งมาดูพากย์แข่งเรือเยอะอ๋อถ้ามึงพ่นได้นิดหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณาโอเค Gotta be the one with the bullet มาดูมาดู like a suit like a noodle ah she sells seashells on the seashore but I saw like a senior gotta see more Peter Piper picked up
แปลไม่ออก
เออ
And fake plug fake plug sun where plug fake until fake plug comes basic กล้วยตานีเหี่ยวหิ้วหวีไปหวีมาเนี่ยได้ปะ basic ระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะโหพี่ basic ชามเขียวความ
อ่า
Basic
เช้าชามขาวความค่ำพี่ basic โอเคอลีเฮียไอเฮียหลีอลีเฮียเดินไปหาเฮียหลีพี่จ้างเหอะผมเล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกล้องเดี๋ยวก็ซูเพล็กเดี๋ยวก็ดูเร็กทำอย่างนี้สลับคำกูเผ็ดภูเก็ตจบที่คูเวตภาคเรือเนี่ยมันเป็นความหวังผมจะทำตามฝังจะไม่ทำให้ผิดโอ้ย เอ้ยเอ้ยเป็นไรอ่ะแป๊บนึงนะครับน้องๆโอเคป่ะพ่นไวไป
โอ้โห
ลิ้นติดไฟไฟมันลุกโอ้โหพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกแค่พลามไวไปลิ้นนี่ชิ่งมันก็สนุกเลยปังปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคามพ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก
อื ม
พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกชอกพลามไวไปลิ้นนี่ชิ่งโอเคน้องพี่ก็อยากจะจ้างน้องนะแต่ขอคิดดูนิดได้ปะน้องพร้อมแค่ไหนทำงานพร้อมบุกผมเขาจะพร้อมสุดเขาจะร้อนสุดยังไม่พร้อมหยุดไฟในปากก็พร้อมจุดร้อนสุดร้อนงานร้อนเงินร้อนหนักร้อนเกินก็ไม่ค่อยได้มีนี่จากนั้นก็พร้อมเดินอย่ามาฉุดผมจะพากเรือยาวจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหลุดตั้งใจทำงานเจตนาบริสุทธิ์ไม่สะดุดไม่ใช่18มงกุฎเชื่อเหอะจ้างเลย
พูดไป อืม
โอ้
เขาจะว่างเลยเขาจะคลั่งเลยพี่ไม่จ้างตอนนี้ผมจะกลับไปขายหมดทั้งบ้านเลยให้มันว่างเลยให้มันซากเลยทั้งหมดเป็นลานกว้างเลยพี่
อืม
จ้างเลยจ้างเลยกดดันกูจังจ้างเลยจ้างเลยน้องจ้างเหอะโอ้โหนะ
อืม จ้างดีจ้างดี
กดดันสัตว์
กดดันสัตว์
อ่ะเซ็นตรงนี้โอ้ยขอบคุณครับอ่ะตรงนี้ด้วยได้ครับอ่ะมาเริ่มงานวันจันทร์นะ
ตังแบดบอย
เรื่องนั้นนะพี่ผมเป็นวันอังคารได้ไหม
ไหนมึงบอกว่าพร้อมเลยไง
ทำไมเคยลิ้นติด ไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกแค่พลามไวไปลิ้นนี่ชิ่งมันก็สนุกปังปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคามเดี๋ยววันนี้ขอตัวกันนะครับกลับบ้านไปโรงพยาบาลพี่
ลิ้นติดไฟก็เลยไปโรงพยาบาลโอ้โห
อ๋อ ลิ้นไหมลิ้นไหม
โอเคไปฟังเราใน recap กันนะคะทุกคนไปเร็วค่ะ
โอ้รีบมากไอ้นี่
ลิ้นติดไฟไป